ใส่ชุดว่ายน้ำไปไลฟ์อยู่ในห้องนอน
เอาละนะ
ลงได้ พี่ตุ้มให้ไลฟ์
พี่ตุ้มให้ไหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยร้อนมาก สวัสดีค่ะ <laughs> ทุกคนจะเข้ามาแบบว่า เอ๊ะ งงงวันนี้เลไล เลไลอยู่สระว่ายน้ำนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองของการมาเที่ยวมาทำบุญนะคะ ที่วัดเจดีย์นะคะ แล้วก็เลยมีโอกาสได้มานอนที่ทะเลเช้าหนึ่งคืนหนึ่งนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเล่นน้ำในสระก่อนไปเล่นน้ำทะเลมาแล้ว เล่นน้ำในสระก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปไหว้หลวงปู่ทวดกันต่อนะคะ หนูมองไม่เห็นเลยสวัสดี
สี่ สี่ร้อยกว่า
ห้าร้อยกว่าค่ะ สวัสดีหกร้อยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ เช้ามาก วันนี้เป็นวันที่เช้ามากที่หนูตื่นขึ้นมาหกโมงวันนี้นะคะ หกโมงค่ะ
มีคนถามว่าเย็นไหม
เย็นไหมตอนนี้ร้อนแล้วอ่ะ จะขึ้นแล้วแบตก็จะหมดด้วยถ่ายรูปหมดแล้วหนูก็เลยมาไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ แปดร้อยกว่า โอ้ <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ เห็นหนูไหม แต่หนูไม่เห็นทุกคนเลย ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม วันนี้ขออนุญาตใส่ชุดว่ายน้ำน่ารักน่ารักนะคะ ไม่โป๊นะคะ วันนี้ให้เกียรติเพราะว่า ไม่กลัวโดนแม่ว่าเพราะว่าตอนนี้อยู่สระน้ำก็เลยใส่ชุดว่ายน้ำได้นะคะ หนูไม่เห็นเลยอ่ะพี่ตุ้มหนูมองไม่เห็นตัวหนูเลยอ่ะ
พันกว่าแล้ว
มันไอเนี่ย เท่าไหร่นะ
พันกว่า
แคปไว้ให้บ้างนะ แคปไว้ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ หนูขยับไปที่ร่มหน่อยไหมคะ ตอนนี้มันแดดมากเลยอ่ะ
แต่ของพี่ขึ้นช้า
พี่ตุ้มขยับไปตรงนู้นให้หนูได้ไหม ตรงนู้นอะถอยไปทางนี้
ไม่
ไม่เอา เอาทางนี้ ถอยไป เดี๋ยวให้พี่ตุ้มขยับให้นะคะ มีแบตอยู่นิดเดียวสวัสดีพันสามค่ะ เฮ้ <laughs> ทุกคนจะแบบว่า หนูหนูจะตกสระเลยเนี่ย
ลงไปดิ
หนูจะตกสระเลย สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวหนูดูก่อน เนี่ยมาตรงร่มนิดหนึ่งนะคะ ร่มหรือยัง ร่มหรือยัง ร่มแล้ว
อุ๊ยอุ๊ย
ตรงน้ำ ตรงนั้นน้ำ ตรงนั้นน้ำเยอะ สวัสดีทุกคนนะคะ แต่หนูก็ยังไม่เห็นหน้าหนูอยู่ดี สวัสดีหนึ่งพันสี่ร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเปียก สวัสดีทุกคนครับเห็นหนูไหมเห็นหนูไหม เห็นหนูไหม หน้าจอมืดมากเลย สวัสดีค่ะสวัสดีพันห้าค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกนะคะไลฟ์สดทุกวันเสาร์ยังมีอยู่นะคะทางหน้าบ้าน บี หก นะคะเป็นคอนเสิร์ตฟรีคอนเสิร์ตนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามเรไลด้วยในวันเสาร์นี้นะคะ เสาร์นี้น่าจะไปร่วมแจมนิดๆหน่อยๆนะคะยังไงก็ฝากทุกคนด้วยละกันนะคะเป็นกำลังใจให้เรไลด้วยละกันนะคะขอบคุณทุกคนค่ะว้าวว้าวว้าวทุกคนว้าวว้าว
พันหก
ว้าวว้าววันนี้ขออนุญาตวันนี้ขออนุญาต
อาจะแคปแล้วนะ
วันนี้ขออนุญาตเพราะว่าตอนนี้อยู่สระว่ายน้ำเห็นไหมคะ
อ้าวไม่ทันพันหก
เห็นไหม เห็นไหมคะ หน้าจอดับ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนหนูไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยน่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มาใต้เขาบอกว่าสับปะรดหวานนะคะ สับปะรดหวาน หนูก็เลยเอาชุดว่ายน้ำสับปะรดมาอย่างเดียวนะคะ
พันเจ็ด
พี่ตุ้มหนูแบตหมดแน่ๆพี่ตุ้มหนูแบตหมดแน่ๆ
พันพันแปดแล้ว
สวัสดีค่ะ หนูก็เลยเอาสับปะรดมา
สวัสดีพันแปด
มีใครจะ
สวัสดี
มีใครจะซื้อสับปะรดไหมคะ
สวัสดีพันแปดด้วย
สวัสดีหนึ่งพันแปดร้อย พันเก้าร้อยผู้ชมด้วยนะคะอันนี้มาดูเลยมาดูเลยไลฟ์ใส่ชุดว่ายน้ำเหรอน่ารักขนาดนี้ชุดว่ายน้ำไม่โปนะคะน่ารักน่ารักนะนี่น่ารักน่ารัก สับปะรดค่ะสับปะรด ต้องร้องเพลงสับปะรดให้ฟังแล้วมั้ง ผู้ชายไม่เป็นสับปะรด เห็นน่ารักขอบคุณค่ะสองพันผู้ชม <laughs> เดี๋ยวหนูต้องถ่ายถ่ายมาตรงนี้หน่อยตรงนั้นมันไม่แดดตรงนั้นมันไม่เห็น นะ หนูไม่เห็นตัวหนูเลย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีสองพันสองค่ะ <laughs> หนูขออนุญาตขออนุญาตต้องขออนุญาตเอ่อพี่ตุ้มนะคะพี่ตุ้มบอกว่าไลฟ์ได้เราอยู่ในสระว่ายน้ำนะคะเราไม่ได้อยู่ในห้องนอนแล้วเรามาใส่ชุดว่ายน้ำนะคะอันนี้เราอยู่กันที่ ทะเลนะคะเราก็เลยต้อง ให้เข้าบรรยากาศนิดนึงเดี๋ยวให้ติดตามรูปนะคะให้ติดตามรูปนะคะพี่ตุ้มถ่ายรูปไปให้เลไลเยอะเลยนะคะยังไงก็
เข้ามา
น่าจะเข้านะคะ ไม่รู้อะ
ทำไมนี่ไม่ขึ้นอ่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีพี่ตุ้มต้องเข้าไปเอาในกระเป๋าหนู
ขึ้นละขึ้นละ
โอเค
เราดูดิ
ดูได้ไหม ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
ไม่สองจ้า
สองพันหก
แคป
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ จะกลับสุพรรณแล้ว เมื่อวานนี้ก็ได้ เข้าไปที่วัดเจดีย์นะคะ เข้าไปไหว้ไอ้ไข่แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ไปที่กรมหลวงชุมพรนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะเดินทางกลับแล้ว คิดว่าน่าจะถึงบ้านมืดๆก็ขออนุญาตพักไลฟ์เมื่อวานแล้วก็วันนี้นะคะสองวันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะคะ พรุ่งนี้เจอกันแน่นอนในไลฟ์นะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ กิจกรรมคอนเสิร์ตหน้าบ้านกับ วี หก Music วันเสาร์นี้ฝากเข้าไปติดตามที่ช่อง YouTube วี หก Music แล้วก็ติดตามที่แฟนเพจ วี หก Music ให้เลไลด้วยนะคะ เพราะว่าเลไลจะ ไปร้องคอนเสิร์ตร่วมคอนเสิร์ตหน้าบ้านกับพี่ๆเขานะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เลไลด้วยนะคะ
ลืมแชร์
ฮะ
พี่ลืมแชร์ สองพันแปดแล้ว
สวัสดีค่ะ โอ้ยสามพันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณค่ะ ไปไปสามพันเลยไป หนูก็ไม่ได้แชร์ ของหนูหนูก็ไม่ได้แชร์เข้า Facebook นะ เพราะว่าเพราะว่าหนูแชร์ไม่ได้หนูหนูเล่นได้แค่เครื่องเดียว ไม่รู้ว่าแชร์ยังไง แล้วหนูก็ไม่ได้ปักหมุดด้วย หนูไม่ได้ปักหมุด เดี๋ยวหนูปักหมุดสวัสดีทุกคนก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ นี
สองพัน่เก้า
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูขอปักหมุดก่อนนะ ปักแล้ว อ่ะเร็วไปสามพันเร็วเดี๋ยวจะจบไลฟ์แล้วนะ ให้เล่นน้ำไหมจะเล่นน้ำ รอสามพันแล้วค่อยจบไลฟ์พี่สมศักดิ์ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูหันหลังก่อนนะ หันหน้าแล้วมันเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวหนูจะเล่นน้ำแป๊บหนึ่ง น่ารักสวยครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่มีใครถามเลยว่าสับปะรดหวานไหม ไม่มีใครถามเลยว่าสับปะรดหวานไหม สวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะ อุ๊ย สวัสดีทุกคนนะคะ
อืม ไม่เปลี่ยนคำอุทาน
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ ขอบคุณมาก วันนี้ไลฟ์ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต จะบอกว่าไม่น่ารักก็ไม่ได้นะ ขออนุญาตนะคะเพราะว่า
ที่สามแล้ว
สามพันแล้ว แต่พี่ตุ้มแคบ ดูหัวหนู
สามพันหนึ่ง
นี่หนูสระผมแล้วนะเมื่อคืนอะ
สามพันหนึ่ง
สวัสดี สามพันหนึ่งร้อย ผู้ชมค่ะ หนูจะลงเล่นน้ำ นะ แต่ว่าหนูไม่อยากหัวเปียก
หัวใจพี่จะวายพี่สมศักดิ์บอก
พี่สมศักดิ์จะหัวใจวายอะไรมันไม่มีอะไรให้ดูเลย ชุดว่ายน้ำน่ารักน่ารักเฉยๆ สวยน่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณ สามพัน กว่าผู้ชมที่เข้ามานะคะ นี้เราอยู่กันที่พักอะไรนะพี่ตุ้ม
อุ้ยสามพันสอง
อันนี้ที่พักอะไรนะคะ สามพันสามแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ตอนเวลาเลไลทำงานเวลาเลไลไลฟ์สดเอ่อร้องเพลงเนี่ย อยากให้ทุกคนเข้ามา ชมกันเยอะๆแบบนี้บ้างนะคะ ไม่ใช่มาดูเลไลแต่เฉพาะตอนแบบไลฟ์สาระนะคะ สวัสดี สามพันห้าร้อย ผู้ชมค่ะ ตอนที่เลไลไปทำงานไปร้องเพลงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปดูเลไลเยอะๆแบบนี้เลไลจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ เดี๋ยววันเสาร์นี้เลไลจะ เอ่อไปคอนเสิร์ตหน้าบ้าน by วี หก นะคะ อยากให้ทุกคนติดตามทั้งหน้า Facebook ทั้งหน้าแฟนเพจเลไลด้วยนะคะ เวลามีกิจกรรมอะไร ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปร่วมนะคะกับเลไล แล้วก็เดี๋ยวเลไลจะฉลอง สามแสน ผู้ติดตามทั้งหน้า Facebook หลักนะคะ เลไลไลฟ์สดนะคะ แล้วก็จะฉลอง สามแสน ผู้ติดตามไว้ก่อนเลยอีกนิดเดียวนะคะสำหรับแฟนเพจเรไลนะคะ เดี๋ยวจะมีแจกเสื้อทั้งหมดนะคะ เป็น limited นะคะ มีแค่ สิบห้า รางวัลเท่านั้นนะคะ มีแค่ สิบห้า รางวัลเท่านั้น เดี๋ยวเรไลจะมาแจกในไลฟ์สดนะคะ
มีคนบอกให้โดด
จะมาแจกในไลฟ์สด สิบห้า รางวัลฟรี ส่งฟรีนะคะ แล้วที่เหลืออีก สามสิบห้า ตัวเนี่ย ให้ทุกคนซื้อนะคะ ใครที่อยากได้ ถ้าเล่นเกมเราไม่ได้เนี่ย ให้ ให้ ให้ซื้อเอานะคะ ก็ทำมาแค่ หกสิบ ตัวเท่านั้นนะคะ ที่มีนะคะ ก็หมดแล้วหมดเลยค่ะ ใครอยากได้ก็ ก็ ติดต่อซื้อเข้ามาได้ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้เลไลได้เอาออกมา มา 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 มาเล่นเกมก่อนละกันนะคะ จะได้รู้ว่าเป็นแบบไหนนะคะ ดูหัว หัวเข่าหนูพังหมดเลย
พี่สมศักดิ์ถามว่า เออ นี่ขนาดไม่แชร์นะเนี่ยพี่สมศักดิ์
หนูเล่นน้ำนะ อุ๊ย อุ๊ย พี่ตุ้ม กิฟหนูร่วง กิฟหนูหล่น
อุ้ยไม่ได้แล้วมันอยู่ข้างลึกนู่นเลย
เล่น ทำไงอ่ะ
ก็หนูต้องหนูต้องเป็นคนลงไปเอา
จริงเหรอ
ก็หนูก็หนูเปียกอยู่แล้วไงเดี๋ยวหนูขึ้นมาหนูก็มาลงตรงเนี้ยเอา
ได้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ สามพันห้าร้อย ผู้ชมในเวลา เก้าโมงเช้านะคะ เก้าโมงเช้าที่คนดูเยอะมากๆ ขอบคุณนะคะ น่ารักขอบคุณค่ะ
ไปยัง
หัวหนูมีแต่ไอ้นี่แล้วล่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะ ก็ฝากติดตามแฟนเพจเลไลด้วยละกันนะคะ วันนี้ขออนุญาตพักผ่อนรีแลกซ์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Facebook หลักเลไลไลฟ์สดด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยอีกหนึ่งช่องทางนะคะ พี่ๆ ฝากติดตาม YouTube YouTube นะคะ ตอนนี้มีคนติดตามแค่ หก คนเอง อยากให้พี่ๆทุกคนช่วยเลไลด้วยละกันนะคะ ไปติดตาม YouTube ให้เลไลหน่อย เลไลเพิ่งตั้งนะคะ ชื่อว่าเรไล Channel เลไล Channel นะคะ ยังไงฝากพี่ๆ เข้าไปกดติดตามให้เลไลหน่อยเนี่ย สามพัน กว่าคนเนี่ย เลไลก็เปิดช่อง YouTube ได้แล้วนะคะ ยังไงก็ให้เข้าไปติดตามให้เลไลหน่อยนะว่าล่ะ ว่ายน้ำด้วยว่ายทุกคนด้วย เข้าไปติดตามช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube เลไล Channel นะคะเลไล Channel ไปติดตามให้เลไลหน่อยนะคะ เพราะว่าเลไลจะได้ทำ cover แล้วก็เนี่ยค่ะกิจอะไรกิจกรรมประจำวันของเลไลก็ได้เอาไปลงใน YouTube นะคะ ฝากพี่ๆติดตามเลไลด้วยนะคะ ช่อง YouTube เรไล Channel สวัสดี สามพันหกร้อย ผู้ชมค่ะ <laughs> หนูจะจบไลฟ์แล้วนะเนี่ย หนูว่าหนูจะจบไลฟ์จบไม่ได้ น่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ หนาวไหมไม่หนาวค่ะ ตอนนี้เช้าอยู่นะคะ วันนี้เป็นวันที่ตื่นมาหกโมงเช้าไปถ่ายรูป นี่เสื้อเลไลหายด้วย ไปถ่ายรูปเสื้อหาย ถ่ายรูปอยู่ริมทะเล ถ่ายไปถ่ายมาเสื้อหายเฉยเลย ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีพี่พลสิทธิ์ค่ะ สวัสดีพี่ดีเจ เกียงศักดิ์สวัสดี พี่ๆทุกคนนะคะ พี่อะไรบ้างเนี่ย พี่พานุ พี่วรกร พี่ทุกคนเลยที่อยู่ในไลน์นี้นะคะ
ที่ลุง
ขอบคุณทุกคนนะคะ ฮะ พี่ลุงด้วยเหรอคะ แล้วก็พี่ตุ้มด้วยนะคะ <laughs> ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ขอบคุณ ฝากติดตาม YouTube ช่องเลไล Channel ด้วยนะคะ พี่ๆทุกคนอย่าลืมนะคะสวัสดีพี่สืบด้วยนะคะ
เนี่ยสามพันหก
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่อยู่ตอนนี้นะคะ
ที่สมบูรณ์
พี่สมบูรณ์ด้วยเหรอ ลิงชิงบอล